สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สามกับหกนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งสี่สอง ศูนย์สี่หก สี่สามหก หนึ่งเจ็ดสามเนาะ จับคู่ก็หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามหกหกสามนะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ เลขคี่ก็หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า สามเก้าห้านะคะ สี่เจ็ดสามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ ห้ากับเก้า เจ็ดกับสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นี่มันมีเก้าหกด้วยเด้อ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เนาะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เนาะ หกเก้าสาม สามห้าเจ็ด แปดสามห้า เจ็ดเก้าสาม นะคะ จับคู่ก็ห้าเก้าเก้าห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามเจ็ดเจ็ดสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นี่ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด สามกับหก สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด มันมีสี่สามเลยนะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด นะคะ เจ็ดสี่สอง สี่สามหก หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม นะ จับคู่ก็สี่หกหกสี่ สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม เจ็ดหกหกเจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เจ็ดสี่สอง สี่สามหก หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไป วี ไอ พี สามกับหก เก้ากับหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้าสามหก สามเก้า สามแปดสามเก้า เด้อ อย่าลืมเบิ้ลสามสามนะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกหก หกเก้า หกแปด หกเก้า เด้อ หกหก หกแปด หกเก้า นะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกหก หกแปด หกเก้า นะคะ สามศูนย์สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเก้า เนาะ หนึ่งสามหก สามหกเก้า หกเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง จับคู่ก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะ หกเก้าเก้าหก นะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อเราเน้นหนึ่งสี่สามหกเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ เข้าทุกแนวทางแต่ว่ามันจะสลับกันเด้อ บางอันก็ตรงเนาะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ